เห็ดไข่เขียว โอ้ อืม อืมโอ้ยดอกเห็ดเห็ดอิหยังนี่อ้าย
ผึ้งตอง
เออเผิ้งตอง ยามไกลๆจั่งบ่คือเห็ดเผิ้งตองเนาะ สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับพี่ย่างเข้ามาพอเลยปวกกันหน่อยก่อนวะ
มันปลวกมาแต่ไกล
เออ ถอนเอาโลดเนาะมันดอกบานแล้ว นี่ปวกขาดำหน่อยหนึงพี่น้อง เห็ดดินครับ ขาวดินหน่อย อืม
โอ้เห็นแต่ไกลดอกย่อยนะ
เห็ดพุ่มหมู
ว้าวว้าวว้าว
เห็ดพุ่มหมูหรือว่าเห็ดเผิงดังแหตรงนี้พี่น้องเราบักใหญ่หนึ่งเนาะ ว่างโคโลอยู่ยังอีกได้คนเห็นปะข้างใน
ตกใจมันเต็มเลย
อืม ดอกใหญ่ๆเนาะอันนี้
อืม
นี่ บุ้ย เป็นปลาบานเฮาเนาะอ้าย
ตอเต็ด
<laughs> ดอกกันนี่แหละซ้ำเล็บมือนี่แหละน้อยๆนี่ดอกใหญ่แห้งทั้งนี้
นี่เจออีกแล้ว
ออกล่ามมากินนี่นี่
นั่น
จะออกเป็นกลุ่มๆแน่ดอกนี่ เห็นปะ นี่พุ่งหมูนี่ ต้องตัดขาเลยขาพลอย โอ้ย ไข่ขาว งามแห้งพี่น้องดอกนี้ เป็นขาวกำครับโอ้ดอกงามแท้ ออกเป็นปลาเลย ดันดินขึ้นมาเลยครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดดอกบักอื้อโอ้ อันนี้ดอกดอกตูมเพิ่นอ้ายให้เราบอกอื้อ เห็นบ่จะสวยพอดีพอดี ดอกง่ายคักแท้ ให้ดอกบักอื้อครับนี่ดอกง่ายเพิ่นเนาะ เห็ดผึ้งตองครับ ติดกับต้นไม้เลย นี่เพิ่งไปจวนเพิ่งแง่เลย เพิ่งเขากั้มนี่แหละครับ เห็ดก้อน้อย อีกดอกนึงครับ เห็ดกอ เห็ดเพิงอ้ายเห็ดเพิงสาด
สวย
ต้นกระโดด มันเห็ดหยังล่ะอ้าย
มันสวย
อ๋อเห็ดเห็ดหาดตันว่า
ยาก
เห็ดหาด บุ้ย อันตะปัวเพิ่นว่าอ้ายรอบๆขาวๆ
อืม
เต็มเลย เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดขาวดินครับเพิ่นปล่อยสปอร์เต็มอยู่ขาวๆรอบๆ เห็ดดอกบักอื้อครับเป็นกลุ่มเลยทั้งในสามดอก โอ้ยเป็นล่าเลยได้สองดอกครับ เห็ดเพิงเขากำครับนุ่มตูดหมูด เป็นราคา ขามันจะเหนียวเหนียวเนี่ยเด้อพี่น้องตัดหยากๆเนี่ยขาแข็งๆเหนียวเหนียวเนาะ โอ้ยดอกนี้ เพิงดำครับเพิงอัน ดอกกำมันนี้ขึ้นมาแต่ของดำแท้
ของดำของดำ
ดำอีกแล้วไอ้ โอ้ เพิงเขากำพี่น้อง เป็นแต่ว่าดอกงามนะดอกกำลังกำลังสีบานครับ ยังรู้ตัวถึงไอเฮ็ดปัวก่อย โอ้ยขาขาด ดอกพังห่างดอกนึงครับ ขาวดินครับ เผิงดำอะไรตัวนี้ เป็นขาวกำครับ เกิดตั้งโพ่นมันเฮ็ดปวก เฮ็ดดอกบักอือ สามดอกไอ้ เฮ็ดดอกหนึ่งทั้งหลัง เห็ดขาวดินครับ วันนี้มันบ่ขาวกับสีดำหน่อยนะไม่สีขาวกับสีดำ เห็ดเผิงกับเห็ดดินพี่น้องแต่ว่าเห็ดดินดอกงามแห้งปานนี้ ขาวดินสองดอก ได้ยินเสียงกับแก่ปลาไปเมื่อกี้
อืม
ที่ ตั้งใจกันนี่ ดอกนึงข้างหน้า มาจะเกิดคูงามแท้ จักดอกแล้วนี่
สอง
มาเกิดคู ก็เดียงครับพี่น้อง อืมออกคูอีกแล้วไอ้ ปาดตัว ออกเห็ดงามแห้งพี่น้อง นี่ดอกบักอื้อบ่นี่อ้ายเห็ดเผิง
อืม เห็ดผึ้งหวาน
เอาเห็ดเผิงหวานนี่ไม่ไกลมันเห็ดดอกบักอื้อ อยู่ในอุ้มในอุ้ม เห็ดอันดอกบักอื้อพี่น้องเป็นจุ่มนี่สินะ สามดอก โอ้ย เนี่ยเอาเอาไปหนึ่งนะครับพี่น้องหนึ่งใส่ปลาดุกเนาะแล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นนะเขาก็นี่เป็นยังหรือว่าเป็นน้ำจิ้มแก้วบักพริกเป็นก็ได้ครับ
โอ้โห
นานเกินทนด้วย
เท้าเต้นกูอะ
ว่ามีคนเห็นละไอ้ดอกนี้เป็นไง
ใหญ่เกินมองไม่เห็น
อืม แต่ใบไม้สีคือใบไม้ครับพี่น้อง เห็ดเฟือง อันนี้ยังก็ได้
ตรงเปล่า
เออเห็ดเฟืองตองโอ้งาม ที่อีกดอกนึงครับเกิดใกล้ๆกัน เกิดเป็นมู โอ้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  ดอกนี้กำลังงามๆครับนี่ ว่าท่านในบานโอ้ ยังอีกอยู่ได้ไอ้ตั้งพี่ตั้งหลังพี่
อะไร
งามจ้ะวะ
เห็นแล้วขาว
งูขาว กำลังงามๆเลยครับ
อืม
นี่ดอกเดียวนะเลย งูขาว อืม อืมตกใจเบิด ว่าแต่แมงบงเออ
ล่ะ
มันขึ้นเจล่า ตกใจนึกว่าแมงบงขนว้าดดอกเงี้ยแต่ไอ ดอกแข็งๆหนึ่งแสบพี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ โอ้ยเห็ดอันนั่นแหละไอ้สีมันเปลี่ยนเนาะ เห็ดขาวดินที่เก่าละไอ้ ดอกงามแห้งปานนี่ เนี่ย เห็ดขาวดินอีกแล้ว อ่ะ ขมักดอกมันเกรียนไหมไอ้ ปลานี่ดอกเกรียนดีดี อืมหักละ งามเนาะไอ้
งามเลย
ให้เปิงตองครับบุ้ย แข็งกระเดียเลยเห็ด มีดอกหนึ่งครับ ไอ้ก้อนมาสี่ก็ดูกระเดียเลยบ่ไอ้
มันยืนชี้โดชี้เดอยู่
เออเก็บหน่อไม้หลายจังซั่นแหละสี่โดเดมาเป็นพอหน่อไม้ เห็ดก็แดงครับโอ้ขา ขาวดินครับ โอ้ยดอก อ่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย โอ้ มันขา ขาแข็งแข็งความเด้นี่เห็นปะจะหักจังซี่แหละนี่
มันเปราะ
แม่นขาแข็งแล้วก็เปราะเนาะ เกิดคู่เท่าละอ้ายโอ้
ส่วนใหญ่จะ
งามเนาะ
จะเจอเป็นคู่นะ
อืม อืม เขาเจ้าก็เคี่ยถิ่มหลายอยู่เด้พี่น้องเขาเจ้ากินบ่เป็นเนาะแต่ว่ามันกินได้เด้อครับนี่ มีห้อยคนเคี่ยถิ่มไว้
อืม
เนี่ยมันกินได้มันคือเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าวก่ำนะครับแกงแซ่บที่ ที่จังว่าแต่สีแบบว่าจะออกดำๆเขาก็เลยแบบ กลัวจะมีพิษจังซี่นะครับแต่ว่าก็ กินได้อยู่คือไอ้ทั้งเพก็มี
เยอะอยู่นะ
นี่นี่ นี่ นี่เกิดเป็นตาอยู่แต่จะไม่ออกเนี่ย ตอง เห็นไหม
หวานปะ
เห็นไหมตองหวาน
ตอง
ตอง เออไม่ขาเหนียว บู อันนี้ดอกงามแห้ง เป็นขาหลุด เอาเรื่องสีอายเอาเรื่อง
โอ้สวยงามสวยงามด้วย
สวยมากเลย โอ้ยดอกเห็ด ปาดตัว ยังสิอ้าย
อืม
อือ
อืม
เห็ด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 
อะไรชื่อ
เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เขียวโอ้ สองเหมือนกันอ่ะ
ลองเหรอ อืม
แม่นเห็นดอกง่ายๆพุ่นเราเก็บดอกนี้กัน อืม พุ่นดอกนึงอยู่ทั้งข้างกันได้อีก ดอกนี้ดอกงามแห้งดอกใหญ่เลย โอ้ยมันเป็นเตา มันกระดองเตา ปาดสิ เกิดคู่กันเลยครับนี่ เห็ดเผิงลิ้นหมาครับ ขามันจะม่วงๆครับ เอาแต่ดอกเห็ด <laughs> ใบใหม่ ที่อีกดอกหนึ่งครับโอ้งามนะอ้ายกำลังขึ้นหนึ่งสองเลยเด่นเห็นปะ ตอนแรกนึกว่าแต่ดอกเดียว สองดอก ป๊าด มีเชื้อนำอยู่ พยายามจะบ่ซูนเชื้อกันโอ้ย <laughs> โลนจ่อย ยามมื้อนี้ก็ปกไว้คืนครับ เชื้อเพิ่นกำลังขึ้น เห็ดเผิ้งขาเตี้ยหวานด้วยกันครับนี่ อืม ดอกนึง เห็ดก่อครับโอ้ยสองครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้มันเสียซะ อีกอันหนึ่ง เห็ดอิหยังนี่อ้าย
ผึ้งตอง
เออเผิ้งตอง ยามไกลๆจั่งบ่คือเห็ดเผิ้งตองเนาะ
อืม
ป๊าดเห็ดไข่พี่น้อง หมดอันลิ้นไฟอยู่ทางหลัง เห็นบ่อ้าย
มิดทิม
หมดลิ้นไฟนี่ ไต่ผ่านมือข้อยเลยเป็นเสียวๆมือ โอ้เห็ดดินครับ เห็ดหยังนี่อ้าย เห็ดอะไรนี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหมฮะ
ขี้จั่ว ผึ้งขี้จั่ว
เห็ดผึ้งขี้จั๊วะ <laughs> โอ้บ่น่าเชื่อว่ามามีฮอดพี่เนาะนี่ ตะกี้เราเก็บอยู่ป่าโพนทรายนี่ออกหลายหลายพี่น้อง เห็ดผึ้งขี้จวกเห็ดผึ้งขี้จวกเห็ดผึ้งขี้จวก เห็ดผึ้งตดเพิ่นก็เอิ้น เนี่ย เป็นหยังคือจั่งเอิ้นเพราะว่าถ้าเรากินหลายหลายน่ะเพิ่นจะขี้จวก <laughs> นี่ เห็ดก่อครับพี่น้องเห็ดก่อแดงโอ้ดันดินขึ้นมา อืมขา เห็ดก่อครับโอ้ขาโลนได้ เห็ดผึ้งหยังน้อนี่ แต่ละขา เห็ดผึ้งตองบ่อ้ายเห็ดผึ้งตองอีหลี ผึ้งขี้จวก โอ้ย เห็นตาสวยอยู่แต่เสียง
อืม
แม่นเห็ดผึ้งส้มบ่นี่ ปึ๊บแม่นอีหลี นี่ เวลาเพิ่นใหญ่ขึ้นดอกเพิ่นจะเป็นสีส้มๆครับนี่กินได้อยู่เด้อครับ ผึ้งตองอ้าย ผึ้งตองขา หา โอ้ย
งามนะ
อืม ผึ้งขามนเขามาเอาบ่นี่อ้าย
คุมนี่งามงามแบบนี้
เออหัวสักหัวขวามอยู่ตากล้องข้อยพี่น้อง บูป่าเข้ามาหงายท้องหงายไส้อยู่ งามอยู่ครับ
นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนั่นนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม งามงามแล้ว
อืม เกิดเป็นหมู่เลย โอ้ย โอ้สอง อืม
เห็ดผึ้งดำครับ ปัดพื้น
โอ้ย
สะดุด
ตัวอันนี้ติล่ะโอ้ย มันสร้างลมอ้วกได้เฮ็ดอิหยัง เอา
ผึ้งดำ
อืม อันนี้ข่อยอ่านค่าตะเนี่ยมันขอยว่ามันเฮ็ดไข่ซะแล้วนี่เห็นบ่
ใช่ไหม
เห็นมาเอาดอกนี่เลย
เห็ดใครอยู่
คือบ่คือเห็ดไข่บ่
ไม่ใช่
เห็ดผิด
เห็ดพิษ
โอ้ มันก็ลมอ้วกมันนึง โอ้ย เอาเลยไม่เชื่อซะ
สามดอกเลย
สามดอก
อืม
เอาเปลี่ยนมือกันพี่น้องให้อ้ายเพิ่นเก็บนำแหน่
นี่ งามเหมือนกัน
อืม
อืม อืม ตอง
อืม
งามงามนี่สองดอก อืม ตองเหมือนกัน
เป็นต้องคือกันแหละเป็นหมู่เดียวกัน
นี่ก็ตอง
อืม
งาม งามนะ
เฮ็ดหยังไง
เห็ดก็แดง
เห็ดกอแดง
นี่แน่นดอกงามเลย
โอ้กำลังโผล่เลยครับ
งาม อืม อืม
อย่าลืมเสียมเด้อเออ เห็นน่ะย่างผ่านพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นว่าอั่นเอาเสียมมาทิ่มแล้วล่ะเพิ่นว่า <laughs> เอาปานเฮาโลดอ้าย <laughs> มาหาเห็ดเอาแต่เสียมมาฝากไว้ป่า ช่วงหวานอืม
หวาน
ตะเกียงหวานเนาะดอกจั่งสิแกงแซ่บครับ
ก็แดงครับก็แดงก็แดง ดอกบะอึ ครับ
ปวกปวกปวก
อืมโหให้เวลาแล้ว
บานปานนั้นก็ยังสิงัดอยู่ <laughs> ถอนโลด
มันติ มันติกาด
ย้านมันขาดเนาะตามสะดวกตามสะดวก
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม นี่นี่เจ้าดอกด้วยเนี่ย
อืมบ่เห็นบ่เห็น
ดอกตูม
ดอกเดียว
อืม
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 อ๋อ
งาม ตามดอก
อืม พอว่าได้นำเขา
ได้แล้ว
<laughs> เห็ดปวกขาดำ พอได้จับนำเขาครับ
ก็แดงครับ อืม ก็แดงครับ ดอกนึงครับ
เห็ดดอกฟักทอง
นี่สองดอก
กินแซ่บเด้อนี่พี่น้องโอ้อันนี้แหม
โอ้
อืมนั่นน่ะ เป็นกอเป็นกอเลย
ขายาว
อืม
อืม ไหน
เห็นไป <laughs> นี่แหม สีคือใบไม้แห้ง
อืม เห็ดบนดินครับ ดอกอืม
ออกป่าแล้วเด้อครับนี่มาพ้อกันแล้วเนาะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะพี่มาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเห็ดเฮา
มันเต็มตาทุกคนเลยพี่น้อง
หมานสุคนเลยเบิ่งนี่ ของสลัดบ้านนากับคุณเมย์ของป้าจัน ของบ่าวต้นบ่าวกรฝั่งขวาทางพู้นพู้น อันนี้ของป้าดำปาดโถหลงป่าไปพ้อเห็ดปวกไหมพี่น้อง
โอ้ยหัวเป็นตะหลง
เป็นตาหลง
โอ้เป็นตาหลงอยู่เนาะ <laughs> อันพากันย่างหาไปย่างไปย่างมาบัดคนหลายๆกันสวงกันหลงกันบัดทีนี้
สวนกัน
สวนกันไปพ้อแต่ว่าก็ไคแหน่เนาะหลงไปพ้อเห็ดเนาะ
ไปพ่อกันพี่น้องเพิ่นในป่าเลยหลงกันหลงหมู่
ได้บักอย่างหลายเลยพี่น้องหมานเติบเนาะพิกัดเราอยู่ไสก่อนมื้อนี้
อันคุ้มคือเก่า
บ้านคุ้มคือเก่าบ้านคุ้มอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนเด้อครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับคอยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ